โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ mod ท้องฟ้านะครับ ขั้นแรกนะครับผมให้ทุกคนไปโหลด mod Q เท่ากับ U มาก่อนนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็แตกไฟล์เลย อ่าโอเค ต่อไปก็เปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ เปิด Edit Mode ด้วย เนี่ยเรียบร้อย เสร็จปั๊บ มันแตกไฟล์เสร็จจะได้พวกนี้มานะครับผม ให้ลากเข้าไปเลย ในโฟลเดอร์ mod ของเรานะครับ Export นะครับ ปรับเป็นเอ่อ พี เอ็น จี นะครับ ไว้ที่หน้า Desktop อืม เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เปิดโปรแกรมมา รอสักครู่ โอเค เปิดโฟลเดอร์ที่เราได้มาจากเมื่อกี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็สร้างโฟลเดอร์มาอีกอันหนึ่ง แล้วก็เทสีดำลงไป โอเค แล้วก็มาลบพวกอันนี้ออกเลยนะครับ ขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆโอเค โถมดำไปเลย เราจะเขียนว่าอะไรดี เขียนว่า เอ่ม ไมกี้ละกัน โอเค ไมกี้เท่ากับ เราจะเขียนว่าไมกี้กับอะไรดี เขียนไมกี้อย่างเดียวก็ได้ ไมกี้คาร์มิงตันดีกว่า เอ้ยไม่ ไมกี้ธรรมดาดีกว่า ถ้าอยากตกแต่งก็สามารถตกแต่งได้นะฮะ จะวาด จะวาดรูป จะวาดรูปให้ดู อะไรเดีย รูปอะไรเดีย อะไรดีอะ ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวลองไปหารูปใน Google ดู โอเค ได้รูปแล้ว ก็ ไปเปิดรูปที่เราดาวน์โหลดไว้ ไม่รู้รูปนี้จะได้หรือเปล่า อ่าฮะ ปรับเป็น color เปลี่ยนเป็นสีขาว อือฮึ ได้อยู่ ได้อยู่ ขยับนิดขยับหน่อย อะ อันนี้ถ้าอยากให้มันเป็นแบบ มิติมิติหน่อยเดี๋ยว ปรับเอาได้ อืม stroke stroke เป็นสีได้ดีเอ่ย stroke สีเทา เข้าปะ อืม ได้อยู่ เดี๋ยวผมถมดำถมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ เรามาตกแต่ง ตกแต่งตามใจชอบเลย ผมจะลบไปตรงนี้ออกนะครับ โอเค สมมติผมว่าจะจะเอาแบบนี้นะครับ ไม่เท่ว่ะ stroke เอา stroke ออกดีกว่า โอเค เอาแบบนี้ดีกว่า โอเคครับผม แล้วก็ save เลย save as เปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี ได้นะครับ ไว้ไหนดี รูปประกัน โอเค จากนั้นเราก็มานี่ฮะ ปึ๊บ เข้าไป ไปที่โฟลเดอร์ข้างล่างสุดนี้ครับ แล้วก็กดเข้ามานี่ กดไป import นะครับ แล้วก็เลื่อนหารูปที่เราได้มา โอเค เสร็จแล้วกด save นะครับ โอเค จากนั้นก็ ไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เจอกันในเกมครับ โอเคครับผมลืมอะไรบางอย่าง โทษที โทษที ลืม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 บอกว่าต้องก๊อปไปวาง เปิด OpenIV ครับ ไหนวะ โอเค แล้วก็มาได้หน้านี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับผม เปิด mod ขึ้นมาแล้วก็เปิด mod ที่เราลงเมื่อกี้ครับ ปุ๊บ กดคลิกขวาครับผม Show in Windows ครับ โอเค ได้ขึ้นมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ก๊อป คัดลอกเก็บไว้เลย แล้วก็ ไปเปิด FiveM ของเรา เฮ้ย กดผิด กดผิด โอเค เปิดตำแหน่งไฟล์ ไปที่ Open Data ครับผม โอเควางเลย
กดตรงนี้นะ Property นะครับ Open ก็ ลากใส่เลยครับ นี่นะ รอสักครู่นะครับ
โอเค วางเลย เสร็จแล้วก็ กดพับ ไป ไปดูในเกม โอเคครับผม หากใครชอบครับผม กดไลค์ กด subscribe ผมด้วย อยากให้สอนทำอะไรก็บอกได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จุ๊บง้อ